ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องญาติสาธุชน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญ พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้าง เมรุหรือเมรุนะครับ วัดโคกงูเห่า อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผม อนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อไปด้วยนะครับ สาธุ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  ชมไปด้วยกันครับ พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ ก็มีกิจกรรมออกโรงทาน อิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆญาติสาธุชนทุกท่าน สาธุสาธุร่วมกันนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็มีพิธีบวงสรวง เบิกฤกษ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ของสถานที่ พระกรุงพรีพระชัยมงคล อดีตเจ้าวาดร่วมบุญร่วมกุศล ทำบุญระลึกถึงอดีตเจ้าวาด ไปด้วยนะครับ สาธุออกโรงทาน กิจกรรมครั้งนี้อิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันครับ สาธุสาธุ ร่วมบุญไปด้วยกันนะครับ กับวัดโคกงูเห่าเรา ชมไปด้วยกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกๆท่านนะครับ วัดโคกงูเห่าตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้านะครับตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผม หลวงพ่อมากระซิบบอกเบาๆว่า ยินดีต้อนรับญาติสาธุชนที่เดินทางผ่านไปมา อย่าลืมแวะเข้าไปวัดโคกงูเห่านะครับ ผม เพื่อไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อดีตเจ้าวาด เกจิ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
ครับขณะนี้ต่อไปก็เป็นการ ปักธูปเทียนของญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมถวายผ้าป่าวันนี้มาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ ของพิธี ทอดผ้าป่าสามัคคีของวัดโคกงูเห่านะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้นะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาบวงสรวงส่วนพ่อพราหมณ์ก็ได้ เริ่มเบิกฤกษ์พิธีบวงสรวงแล้วนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุร่วมกันครับ ครับส่วนด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงนี้ก็จะเป็น ญาติสาธุชนที่ร่วมเดินทางมา พิธีถวายพระป่าวันนี้นะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ
พระสมุทรเลพระหิมพานต์พระประกาศทองพระอัศวินอีกถวยเทพคนพันนาคายะกุมพันธวิทยาทองทั้งสิ้นอีกอสูรกินนอนในแผ่นดินมาให้สิ้นละเรื่องพระบูชา
สวัสดีครับผม ญาติโยมสาธุชนก็ได้ จัด ธูปเทียนเพื่อจะปักโต๊ะบวงสรวงนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุร่วมกันครับ
เชิญพระอินทร์ ที่ข้ามาสถิตเหนือโลกลาพระติลุนพระพาเสด็จมาอีเทวาพระเปิดเอิบพระรา ขอเชิญพระยมมหานาสุวรรณ
ได้พอมั้งสิ
ทรงเทศนาพระไพโศกเทโอพระวิสา ข้าสนาเชิญมาด้วยไมตรีไว้พระจักรพระกุมารชานรงค์ท้าเธอทรงพบยุงสง่าสีเชิญพวงองค์โสรสในท่าที่เร่งวิธีร่วมงานโมทนาเชิญ
ปักได้เลยครับ
พระวตี สามเทวีสิริโชคสง่าตาพระรัศมีอัครสานุราเสด็จมาด้วยไมตรี
เชิญปักได้เลยครับ ปักเครื่องเส้นครับ
อารีแห่งพระเวทองค์มเหสรวดีพระวตุลาภควตี
ปักทูบ อ่า
ตามหรสีเสด็จมาประสิทธิ์ประพรชัยกราเทตาพระพงบรมยศทรงเวทศทั้งแปดทาอาศัยขออัญเชิญมาด้วยฤทธิไกร
ส่วนญาติโยมสาธุชนก็ได้ปักธูปนะครับผม
ปวงข้าไกรขอไหวประวันทา อีตะปงพระนารายณ์พระราเมตราอาเทมาธรรมไอตังสิ้นกาพระอิศวรเจ้าจอมนรีขอพระสิงห์ทรงพระประทานพรปวงเหล่าข้าเทวะสมาสายอยู่ทวงนายเทพพลสโมสรขอเสด็จลงมารับเครื่องพระวรอันข้าต้องแต่งไว้ยกบูชา อาช่วงนี้ใครได้รับรูปแล้วปักที่เครื่องสังเวยได้เลยนะครับ
ครับขณะนี้ญาติสาธุชน ผู้ที่มาร่วมบุญถวายพระป่าวันนี้ปักที่เครื่องสังเวยได้นะครับ
ปักได้หมดนะครับผลไม้ขนมข้าวนะครับด้านล่างนะครับที่ไม่ดอกมารอปักได้เลยนะครับที่ใบสีด้วยนะครับใครได้รับรูปแล้วเรียนเชิญนะครับตรงนี้นะครับ
เชิญปักธูปได้นะครับผมปักธูปได้นะครับเชิญทุกคนนะครับปักนะครับ
อีกขออัญเชิญเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายเสด็จมารับเครื่องสังเวยบวงสรวงอันบวร อันปวงข้าพระเจ้าต้องแต่งไว้ยกเวยบวงสรวง
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกๆท่านนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือนแล้วก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆสาธุสาธุ สาธุ
เครื่องเสวยอีกขนมน้อยใหญ่ให้ชมเชยของท่านเอ่ยตามโซนโบราณมาตามเมื่อพระเสวยเสร็จสิ้นสักโกสดับเงียบโปรดฟังเสียงข้าขอพ่อเรือสิ่งกิจจา การศาสนาก็สร้างให้เป็นมงคลชัยขอเทพไทยเทวดา โอรพคณาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายพระเทวเทพระวยคัตเจ้าวัดเจ้าวา ขออัญเชิญเสด็จมาประทับรับเสวยเรื่องสักการะสังเวยบวงสรวงวรรณการในพิธีการ ในงานบวงสรวงประจำปีในครั้งนี้ขอจงสำเร็จสมมาตรดังปรารถนา เทเวศรัตนีกตาติพันสงบสงบ การอยู่ในพระเจ้าเอรัตนาเป็นสตาบุรติสตาสนามีพระไตรอันประเสริฐสูงสุดเป็นเครื่องกำจัดภัยไกลอุปัทวิเหตุ ภูมิมาภูมาจะสถิตในทิศและวิเวกภูมิมณฑลและเบื้องบนนภาอากาศเลอาราธิวาสแห่งวัดโคกงูเห่าแห่งนี้เองตาพระโลกันตะเลวาทั่วแห่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นคุณาคตันพระยาวตาสัพพุทธรังผู้มีอรไทยอันชุ่มเชิญที่ควรความให้คุณธรรมทั้งหลายตลอดกาลเอเตอายันตุเทวาข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพตัวทุกสถานต่างๆขอ อันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอมอบถวาย เป็นเครื่องสักการะ อามิตบูชา แต่บวงสรวง ต่อองค์เทพเทวดา คุณพระศรีรัตนตรัยเจ้าวัดเจ้าวา เทพพรหมเทวา ทุกที่ทุกสถาน ขอจงได้โปรด เสด็จมา อย่าละเลย มารับเสวย เรื่องสังเวย ให้อิ่มหนำสำราญ ทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกพระองค์ หากมีสิ่งใด ขาดตกบกพร่อง ขาดไปบ้าง หรือเกินไปบ้าง ขออย่าตาม ซึ่งพระเมตตา จงรับเสวย และประทานพร ให้บังเอิญเป็นมิ่ง บังเอิญเป็นมงคล แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลายด้วยเถิด สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยะ ตถาคโต สิทธิเตโช พระโยนิจัง สิทธิราโภ นิรันตรัง สัพพะกมัง ประสิทธิเม ประสิทธิเต เมื่อท่านรับแล้ว เสวยแล้ว อิ่มหนำสำราญ ขอจงปลุกแต่ง ขอจงปลุกเสก เครื่องสังเวย ทั้งหลายเหล่านี้ ให้เป็นอาหารทิพย์ เป็นอายุวัฒนะ เป็นยามงคล รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งหลายทั้งปวง ให้เหลือกิน เหลือเก็บ ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใคร ใครจนให้รวย ใครป่วยให้หาย ใครทุกข์ให้คลาย ใครโชคร้ายให้โชคดี ให้รวยสติ ให้มีกำลัง ให้มีความสุข ให้มีความเจริญ ให้มีอายุยืนยาวนาน สืบพันธุ์พระศรีอาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้น ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ
อนุโมทามิ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกๆท่านนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบูธออกโรงทาน เพื่อร่วมกิจกรรมร่วมบุญร่วมกุศล อิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันกับวัดโคกงูเห่าเรานะครับผม อนุโมทนาสาธุกับผู้ที่มาออกโรงทานญาติสายบุญทุกๆท่านนะครับ สาธุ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 ร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับด้านบนก็คือ เป็นด้านศาลานะครับผม พิธีก็ถวายปัจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่นั่งบนอาสนะนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ สาธุ สาธุ สาธุร่วมกันนะครับ ผมกิจกรรมครั้งนี้หลวงพ่อก็ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ล่วงลับดับสูญ อดีตเจ้าวาด พร้อมกับญาติสาธุชนทุกๆท่านนะครับ ผมที่เข้ามาร่วมกิจกรรม วัดโคกงูเห่าเรา ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกๆท่านนะครับ ผม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอ แล้วก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ ผม ครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายขอล่ำลาไปแล้ว ขอคำว่าอย่าเจ็บอย่าจนขอให้มีทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเทมา โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ขอล่ำลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a